เมื่อถึงตอนที่จะพาคุณไปสู่การปลดปล่อยที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด เพื่อเคลียร์พื้นที่ว่างให้กับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต นี่คือบทความเรื่อง กฎแห่งการให้อภัย ปลดล็อกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่ขวางความสุขของคุณ ที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการเยียวยาอดีต และปลดปล่อยปัจจุบันให้เป็นอิสระค่ะ จินตนาการว่าคุณกำลังเดินทางไกล แต่ที่ข้อเท้าของคุณมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นล่ามอยู่ และปลายอีกด้านของโซ่ตรวนนั้น ผูกติดอยู่กับคนหรือเหตุการณ์ในอดีตที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด คุณจะเดินทางไปสู่อนาคตที่สดใสได้อย่างไร ถ้าคุณยังต้องลากอดีตที่หนักอึ้งนั้นไปด้วยทุกย่างก้าว โซ่ตรวนนั้นมีชื่อว่า การไม่ให้อภัยค่ะ มันคือพลังงานที่หนักหน่วงที่สุดที่คอยดึงรั้งชีวิตของเราไว้ ไม่ให้เรามีความสุขได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดในการปลดปล่อยตัวเอง ศาสตร์แห่งการให้อภัยค่ะ ความจริงที่ต้องเข้าใจ การให้อภัยคือของขวัญสำหรับตัวคุณเอง นี่คือความจริงที่สำคัญที่สุดที่ฉันอยากให้คุณได้ยินในวันนี้ การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่คุณมอบให้เขา หรือคนที่เคยทำร้ายคุณ แต่มันคือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวคุณเอง การไม่ให้อภัยเปรียบเสมือนการที่คุณดื่มยาพิษทุกวัน แล้วหวังว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนล้มลง แต่คนที่เจ็บปวดและถูกพิษนั้นทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็คือตัวของคุณเอง ความโกรธ ความเกลียด และความเสียใจที่ถูกเก็บไว้ คือพลังงานความถี่ต่ำที่จะคอยดึงรั้งพลังงานของคุณให้ตกต่ำ ขวางกั้นความสุข และปิดประตูไม่ให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาในชีวิต และที่สำคัญ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า คุณยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง และไม่ได้หมายความว่า คุณต้องกลับไปคบค้าสมาคมกับเขาอีก แต่มันหมายถึงการที่คุณเลือกที่จะไม่ยอมให้เหตุการณ์ในอดีต มาทำลายปัจจุบันและอนาคตของคุณอีกต่อไป พิธีกรรมปลดล็อกโซ่ตรวนแห่งการให้อภัย นี่คือการฝึกฝนที่คุณสามารถทำได้ในที่ที่สงบและเป็นส่วนตัว เพื่อปลดปล่อยพลังงานที่ติดค้างอยู่ออกไป ส่วนที่หนึ่ง การให้อภัยผู้อื่น วิธีปฏิบัติ หาที่เงียบๆ หลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆ จินตนาการว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยแสงสว่าง เชิญคนคนนั้นที่คุณยังรู้สึกติดค้างอยู่ เข้ามาในจินตนาการของคุณ ให้เขายืนอยู่ตรงหน้าคุณในระยะที่ปลอดภัย พูดกับเขาในใจหรือกระซิบเบาๆ ด้วยความรู้สึกที่สงบที่สุด ฉันรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นระหว่างเรา และในวันนี้ฉันขอปลดปล่อยความโกรธและความเสียใจทั้งหมดที่ฉันมีต่อเธอ ฉันให้อภัยเธอ ไม่ใช่เพื่อเธอ แต่เพื่อปลดปล่อยตัวฉันเองให้เป็นอิสระ ฉันขอตัดโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้ ขอให้เธอจงไปตามเส้นทางของเธอด้วยความสงบ และฉันก็จะเดินไปตามเส้นทางของฉันด้วยความสงบเช่นกัน จากนั้นจินตนาการว่าคุณเห็นโซ่ตรวนที่เชื่อมระหว่างคุณกับเขา ค่อยๆ สลายเป็นแสงสว่าง แล้วเฝ้ามองเขาเดินจากไปอย่างสงบ ส่วนที่สอง การให้อภัยตัวเอง ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด หลายครั้งคนที่เราโกรธและไม่ยอมให้อภัยมากที่สุด ก็คือตัวเราเองในอดีต วิธีปฏิบัติ ตอนนี้ให้นึกถึงตัวเองในอดีต คนที่เคยทำผิดพลาด คนที่ตัดสินใจผิด คนที่คุณยังรู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขาอยู่ จินตนาการว่าตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นกำลังยืนอยู่ตรงหน้าคุณ หรือคุณจะทำสิ่งนี้หน้ากระจก มองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเองก็ได้ วางมือบนหัวใจแล้วพูดกับตัวเองในอดีตด้วยความเมตตาที่สุด ฉันขอโทษนะสำหรับทุกครั้งที่ฉันตัดสินเธออย่างโหดร้าย เธอได้ทำดีที่สุดด้วยสติปัญญาและความเข้าใจที่เธอมีในตอนนั้น ฉันเห็นความตั้งใจดีของเธอ และในตอนนี้ฉันให้อภัยเธออย่างหมดหัวใจ ฉันปลดปล่อยเธอจากความรู้สึกผิดทั้งหมด เธอคู่ควรกับความรักและการให้อภัย และฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วยกันกับเธอแล้ว จินตนาการว่าเธอโอบกอดตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นไว้ และหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง บทสรุปที่ทรงพลัง การให้อภัยคือการเคลียร์พื้นที่ในใจของคุณครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทิ้งสัมภาระที่หนักอึ้งที่สุด เพื่อที่คุณจะได้ออกเดินทางอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เบาสบายและเป็นอิสระ อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่มุมมองที่เรามีต่ออดีตสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ จงมอบของขวัญแห่งการให้อภัยให้ตัวเอง เพราะมันคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขประตูสู่อนาคตที่คุณคู่ควรอย่างแท้จริง คำแนะนำส่งท้าย สัปดาห์นี้ลองเลือกคนหนึ่งคน หรือหนึ่งเรื่องราวที่คุณพร้อมจะปลดปล่อย แล้วลองทำพิธีกรรมแห่งการให้อภัยดูนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีเลิศในทันที แค่การเริ่มต้นตัดสินใจก็ถือเป็นการปลดล็อกที่ยิ่งใหญ่แล้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ